เจปูเพชรแก้วเนี่ยอยู่ ลังสวนละแม่นะครับ อ่าทางโน้น อ่าพี่ปิ้นครับ ทางพัทลุง นะครับ ซ่องฐานเชิญ นี่ตอนห่านพอผมนี่เต็มทีเลยมา ห่านซบพอที่ที่บันซองนะครับ นี่ก็เป็นตัวแทนของแต่ละจังหวัด แต่ละกลุ่มคราวนี้เลยกับคราวนี้เลยคราวนี้เลยคราวนี้เลย ผมจะให้ความถูกกลุ่มเลยทั้งความสำคัญระหว่างแม่นั้น เรามากันแล้ว อ่า ถ้าเป็นนั้นครบนะครับที่ในความเป็นมาเริ่มต้น เมื่อคุณอิกกับน้องนุ่ม คุณแม่คุณพ่อรับเป็นเจ้าภาพให้เราปีนี้ พอรับเจ้าภาพเนี่ย คนรับปีตั้มบอกว่าปีแล้วนี่จัดแล้วมันไม่ค่อยได้เต็มที ต่างนี้ก็จัดที่ ก็ว่าเออ ได้เข้ามาข้างหน้าที่เกิดไหนวัว อยู่นี่มา <laughs> คุณณรงค์พี่บอสด้วยพี่บอสเชิญ มา ฐาฐาล่าเราปีตั้มปีแล้วนี่สำคัญหมาสองคนเนี้ย ที่ประมเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับ ลูกหล้านต่อยมวยอยู่ ถ่ายซ่อสมัย ซึกนี่ดังซึกสมัยในเจปูน่าจะรู้ดีเพราะอะไรมวยทุกอาทิตย์ <laughs> นี่ฮะ นี่สำคัญมากปีนี้เห็นว่าต่างนี้เป็นกับเอ่อให้ทางน้องยิกไปรับวัวมาหนึ่งตัว แล้วก็มู่หนึ่งตัวจังหวะจะป่าบอกเองตอนแรกน้องแดงยอให้ก็ไม่บอกไม่ต้องออกให้น้องแดงออกลงที่จังหวะ นะครับระบบเพชรกรอก เพราะฉะนั้น ผมในนามเพชรแก้วและทุกคนที่นั้นทั้งหมด กราบขอบพระคุณปรบมือดังๆนะครับต้องการนี้ดีครับ เจ้าภาพตอนซ่องฐานมาข้างหน้า เชิญข้างหน้า ผมเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าภาพที่ใหญ่มากกว่านี้ เขาบอกว่า คุณพ่อนี่พูดว่าพูดกับผมว่า เออเพชรมีมีเพชรและมีแก้วแต่ของผมไม่มีเพชรละเพชรรัก เพราะฉะนั้นความไม่กับความเพชรรักก็เป็นเพชรเหมือนกัน ก็คุณแม่เป็นเพชรแก้วโดยตรง ขอบคุณทางผู้มีเกียรติที่มาในงานนะครับ
ก็สวัสดีพี่น้องครับ ผมในฐานะเพชรเพชรครับ เพชรเพชร ความหมายของผมคำว่าเพชรเพชรนี่ผมเพชรรักครับแต่เมียเขาเป็นเพชรแก้ว เพชรเพชรนะ อันนี้แต่ผมจะได้ก็เพราะอะไรเพราะเมียมีแก้ว นะ นั่นก็ได้จัดขอให้พี่น้องกันมาทุกคนนะขอให้กินให้อิ่ม นะ ขอให้พี่น้องทุกคนรวมสนุกกับเพชรรักและกับเพชรแก้วอย่าเพิ่งเลื่อนตัวไปไหน ถ้าเวลาไม่ถึงขอให้พี่น้องอย่าไป ให้อยู่กับผมให้นานนานปีหน้าจะกินน้อยดาวเพชรแก้วกับผมละรู้
เอาเอาเอากาวเซตก่อนกาวเซตก่อนกาวเซตก่อน
เออ เออเออเอาเพิ่งพี่น้องที่มาในงาน ร่วมงานพระคุณเพชรแก้วนะขอพี่น้อง มาอยู่รวมกันขอให้อยู่เย็นเป็นสุข พอถึงเวลาพี่น้องกลับไปขอให้พี่น้องทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องนะ
ครับขอบคุณมากขอบมือดังๆครับเจ้าภาพ เอ่อเมื่อเพชรรักก้าวแล้วในเพชรแก้วไม่ก้าวตะกี้เหรอเพชรแก้วแม่ต้องก้าวตะกี้แต่ ขอบคุณ มาก
ก็ขอบคุณการ ไอ้วัวไม้
เออ
ปลาทู ปลาทูน้องจ้อย น้ำมันว่าวน้ำลายขึ้น
เนี่ย
ก็ขอบคุณวันนี้ค่ะ
ครับคือแม่นี่แกบอกแกพูดได้ก็ว่าอยู่โรงครัว คือโรงครัวในมีพวกพวกน้ำพริกน้ำปลาอะไรแบบนี้แล้วก็ เอ่อปลาทูและผักขนมจีนอะไรแบบนี้ครับนี่ก็พูดมามาคือเป็นเจ้าภาพคือถ้าว่าไม่ใช่เป็ดแก้วแล้วก็พออาจารย์ไม่ได้ต้องแม่เป็ดแก้วจัดเอาตัวลูกหนึ่งคนแน่นอนนุ่มมันน้องยิดอยู่ไหนเชิญ เอาตัวแทนต้องลูกลูก
ครับกับผมการในนามของเจ้าภาพนะครับผมก็ขอขอบคุณพี่น้องเพชรแก้วทุกๆคนครับที่มา ในทุกจังหวัดนะครับแต่ถ้าที่ผมทำตรงนี้นะครับแต่ว่าผมได้รวมกันทำในพี่ในน้องแล้วก็เจ้าภาพรวมพี่แดงแล้วก็ น้องสั้นหรือผู้ใหญ่สั้นครับถ้าผิดพลาดตรงไหนครับก็ผมขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากๆเอาผู้ใหญ่สั้นอยู่ในขึ้นเวทีด้วยดิผู้ใหญ่สั้นน่ะ อยู่ไหนแล้ว อยู่แล้วเอาเอาตัวแทนปากนั่ง อุทัยวินัยสองคนวินัยเพชรแก้วกับอุทัยเพชรแก้วเชิญกับเวที ขนาดหนาขนาดหนา เชิญขึ้นเวที อ่าแล้วก็ทุชาหน่อยเอ็กเราทำอะไรทุชาด้วยคนหนึ่ง สองคนสร้างคนนี้ผมมองไปแล้วปีหน้าน่าจะเป็นเจ้าภาพได้ ปากนั่ง อุทัยวินัยยุคน้ำหนาปากนั่ง ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ย ปากนั่งไม่น่าเสียว่าทำปามได้นะทำปามได้ อ่าโจตัวนี้รอยตำรวจเอกสุชาติเพชรแก้วนะครับตัวแทน ของปากนัง อ่า อันนี้น้องวินัยเพชรแก้วปากนัง แล้วก็น้องอุทัยเพชรแก้วปากนัง นะครับอ่า โอเค เออ อ้าวต่อไป ทีนี้ คนที่ผมจะให้พูดต่อไปหนึ่งกลุ่มเพชรแก้วล้านปตาฟุง กับ ลูกล้านลุงนอม ลุงน่านพุงระนัดรัตนาทองอินลูกแม่พรอม เชิญลูกล้านของปตาฟุง หนึ่งคนครับ สุดยอดนะครับ คนที่นำดนตรีแล้วก็ทุกงานนะครับไปไหนก็ไปหมดอ่ะเป็นผู้ช่วยผีโซ่พอผีโซ่พา นะครับเอา ลูกล้านตาฟุงอ่ะ อ่าก็ เอาไปใหญ่สั้นหรอไปใหญ่สั้น อ่าเอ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 า เอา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 ต้องคน
ครับก่อนอื่นผมก็ต้องก็กราบสวัสดีกันนะพี่น้องเป็ดแก้วทุกคนกันนะที่มาร่วมในงานนี่ทุกจังหวัดกันนะเพราะไล่จังหวัด ไอ้ที่มามาจากพะเยามั่งมาจากนายกมั่งเชียงรายมั่งพัทลุงมั่งพอรู้สึกว่า มาใกล้กันมากันนะมาโดยถือว่ามาโดยหัวใจกันกันนะวันนี้ถือว่ามาพบผีมายากพบผียากพบน้องที่รู้จักกันต้องก็ดีใจกันนะในนามของต้องก็อยู่อำเภอกาญจนดิษฐ์กันนะแล้วตำบลจางทรายแห่งนี้ ที่เรียกว่ามาแล้วเราไม่รีบกันเพราะเราตั้งใจมากกันแล้วขอให้มาสนุกมาร่วมกันมาพูดคุยกันมารู้จักทักทายรู้จัก เพื่อวันข้างหน้ากันนะเพื่อวันข้างหน้าบางทีผมอาจจะไปไปปากนางมั่งอาจจะไปพะเยามั่งเราก็ไม่แน่ถ้าว่าเราทำความรู้จักกันไว้คุยกันไว้เมื่อพี่น้องอยู่ที่ไหนเราไปหาก็ตื้อว่าเอาปุ้นกันนะก็ผมก็ในนามของ ลูกหลานกันนะก็ท่านกำนันพุงกันนะกำนันพุงเป็ดแก้ว ก็ ก็ดีใจกันนะดีใจที่ว่าได้มาร่วมงานกัน ปันนี้กันนะที่ถึงครั้งที่สองครั้งนี้กันนะครั้งที่สองครั้งนี้ครั้งแรกมันที่ต้นหวาที่ อำเภอนพิตั้มกันนะนพิตั้มเราก็รีลืมแค่ยี่สิบสามคนของกลุ่มก็คนก็ไปกันพอประมาณกันนะนี่ครั้งที่สองก็มากันมากมายมากันเป็นร้อยๆกันนะมาที่ว่าเป็นร้อยคนนับเป็นร้อยคนก็ดีใจต้องคิดว่าครั้งที่สามคงจะนุกและก็มา
แม่เพชรแก้วทุกคนนะคะ ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนอุไรวันเพชรแก้วหรือน้องแดง ค่ะเป็นลูกหลานกำนันพงศ์ผอชื่อมานัทรัตนาทองอินคุณแม่พรเพชรแก้วค่ะ เอ่อการวันนี้รู้สึกว่าขอบคุณ นางเยี่ยมเจ้าภาพและคณะรองไทยและลูกหลานของนางไทยทุกคนนะคนนางเยี่ยมทุกคนค่ะ ขอบคุณพี่จุ๋มที่มาจากสกลนครขอบคุณพี่นุ่มที่มาจากพะเยา เอ่อขอบคุณที่มาจากนครนพิตั้ม หรือว่า หรือว่าพัทลุงพี่ปินด้วยค่ะขอบคุณพี่ปูหรือว่าขอบคุณหนองโปง เจ้าภาพร่วมกันทุกคนด้วยนะคะขอบคุณพี่โชคพี่กองค่ะ ต่อไปเราคงจะได้เจอกันอีกปีหน้าคงจะได้เจอกันอีกขอบคุณสำหรับค่ะอาหารหรือว่าขอบคุณพี่น้อง
ตัวแทนจากพัทลุงนะครับเป็ดแก้วนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องเป็ดแก้วทุกๆคนนะคะ ดิฉันเอ่อ ต้าบาลักเป็ดแก้วหรือว่าปีปินนะคะอยู่ปัตตานีในนามตัวแทนของคนปัตตานีนะคะรู้สึกดีใจมากเลยว่าที่ได้มาพบพี่น้องเป็ดแก้วกันปี ปีนี้นะคะ ปีหน้า ถ้าจะปีหน้าเดี๋ยวก็ จะไปอีกค่ะ ค่ะรู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้ ขอบพี่น้องเป็ดแก้วนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับผมมือดังๆครับ เมื่อเดียวต้องคนในโจตัวแล้วพี่ปงนะเชิญ พี่ปง อ่า แม่แม่ไปถูกห้านกับนิติหัดไปถูกห้านปึ๊บ เออครับผม เอาแนะนำตัวว่า อ่าพี่ปงเอาประกาศเลยสุรศักดิ์เป็ดแก้วอยู่กับพี่ตั้มดีแล้วก็ไปพบกัน
ครับ ผมสุรศักดิ์เป็ดแก้วอยู่อำเภอท่าศาลานะครับ
อ่าอ่าโอเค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 นี่ประมือดังๆครับ แนะนำตัวพี่นุ่มเชียงรายครับ อ่าแนะนำชื่อจริงแล้วกันนำวงเล็บ
กับผมดีครับครับผมตรง ขอบคุณจะปราบคนนะครับผมเป็นผู้อาศัยคนหนึงครับ ครับผมคือจริงรัตนวิเชียรเป็ดแก้วรัตนวิเชียรก็แปลว่าเป็ดแก้วแล้วครับแต่ผมชอบเป็ดแก้วผมเลยชื่อรัตนวิเชียรเป็ดแก้วครับ ครับผมนุ่มแต่ว่าจริงๆแล้วบ้านอยู่สังครับสังครับแต่ว่าไปได้เมียอยู่ที่ไอ้ปะโยครับเลยเลยตั้งต้าหนาอยู่ที่ปะโย แต่ว่าพวกเราไม่มีอะไรมาครับก็สวัสดีเป็ดแก้วทุกคนครับมีอะไรบ้านไปผักเนี่ยครับแหวบ้านผมได้เลยครับบ้านผมอยู่ที่ถนนครับ ครับครับอยู่ที่ถนนเนี่ยเลยครับบ้านบ้านได้เลยครับโอ้อยู่กินครับสวัสดีครับ
ตอนมีปีใจเสียนะครับนั่นแหละพี่นุ่มประมาณอยู่ตรัง คนนี้ถ้าไม่มีข้าวกินไปห้าได้ครับทำนาเยอะมาก ไล่หลายเลยประมาณแปดสิบเก้าสิบหลายทำนา นะเนี่ยธรรมดาเพื่อช่วย <laughs> เอาตัวแทนคนต่อไปกับลั่งส่วนเชื่อลำแม่น้องปูกับน้องปู เชิญ อันนี้ตัวแทนจากจังหวัดชุมพร
สวัสดีค่ะพี่น้องเป็ดแก้วทุกคนมาจากอำเภอละแม่จังหวัดชุมพรค่ะนางจากกำนันเป็ดแก้วอยู่ตำบลต้นแตงอำเภอละแม่จังหวัดชุมพรค่ะ ขอบคุณ สำหรับทุกคนนะพี่น้องเป็ดแก้ว
เอาผู้กองเชิญอันนี้ตัวแทนจากปากนัง รอยตะวันเอกทุชาติเพชรแก้วแล้วก็เดี๋ยวคุณวินัยด้วยผู้ไทยด้วยสร้างคนนะ อาวัชราอาจารย์วัชรามานี่มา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  คนคนที่คนได้ประวัติเพชรแก้วจะเป็นคนนี้ แล้วก็ผมเรียบเรียงนะครับ เออเอาต้องฐานแก่ผู้ต้องก็ได้
สวัสดีครับ พี่น้องเพชรแก้วทุกท่านทุกคนนะครับที่มารวมงานในวันนี้ ครับปีที่แล้วก็ที่นปีตั้มกับผมก็ไปรวม ก็ปีนี้ก็บ้านของผู้ใหญ่สันติชัยเพชรแก้วมีทั้งเพชรและแก้วกับถือว่าข้องก้อน ครับเนี่ยกันนะ ครับ ก็ก็ขอบคุณทุกคน นะครับจากจุมพรตัวเต้นจากสุราษฎร์ธานี ปากพนังนะครับ ชาติหน้าชาตินะครับ ปีชาติเพชรแก้ว นะครับ ก็ถือว่าเป็นกันเองมีตรงไหนพบตรงไหนถักใต้ได้จับมือที่แก้น ถ้าผมไม่เห็นฐานฐานเห็นผมกรุณาตักผมก่อนนะครับ ครับ ก็ผมเป็นคนบ้านสะปากพนังนะครับอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะครับมีอะไรก็ ก็รับใจทานนะครับตักใต้ได้พี่น้องทุกคนครับ ครับสวัสดีครับ
จริงๆผมอยากให้อุทัยกับวินัยจะมา พูดดีว่าครับ เพราะว่าเพราะว่าเมื่อเมื่อกี้ครับ จะจะมี จะมีพี่ต้นพูดจะภาพ ที่ผมได้คุยกันมั้งในในในรถนะครับก็เลยให้มายืนยันดีว่าครับ
อ่าสวัสดีครับนะครับอ่าผมอุทัยเป็ดแก้วมาจากอำเภอปากพนัง อ่า บ้านขนามนาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนะครับ มีความยินดีมากที่ได้มารวม อ่าในงาน เป็ดแก้วร่วมเป็ดแก้วสุกเป็ดแก้วเลยนะครับนะมีความยินดีมากๆเลยนะครับ ก็ก็สวัสดีครับทุกทุกท่านเลยครับแล้วก็ ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ลองอะไรปีหน้าเดือนไหนก็ได้เดือนไหนก็ได้ไป ไปปรึกษากันเลยก่อนแต่ว่าไม่ไม่เป็นการบังไม่เป็นการบังคับเพราะว่า เข้าเวลา คือว่าถ้าไปตรงนั้นเป็นบ้านผมอยู่แล้วก็ เพราะว่าผมไปอยู่บ้านบ้านบ้านเยียวติดเครื่องประจำนักตรงนี้เลยนะครับ ผมอยู่บ้านท่าเหมือนกัน แต่ว่าพอนิยายมาอยู่บ้านเศร้าเวียงซ่านะครับ คือเต็มที่ตรงนี้ ก็ไปง่ายเหมือนกันแต่ว่าต้องตามผ่านเลยตามผ่านไปบ้านนั่งอ่าโอเคว่าเราปรึกษากันเดี๋ยวว่าปากนั่งจะได้เป็นเจ้าภาพไม่ปีหน้านะครับโอเคไม่อยากให้ดันไม่อยากพูดไม่ใหญ่ อ่าคนสุดท้ายที่ผมจะให้กล่าวคือมาจากสกลนครกับอาจารย์สุธีราเป็นครู อ่า ให้เป็นครูอีกคนหนึ่งแล้วก็สองคนมั่งดูสักจะได้อีกคนหนึ่ง คนนี้นะผมบอกมีบุญ ขับมอเตอร์ไซค์จากสกลนครมานี่แต่กันแล้วสองวันสองคืน สำคัญจริงอ่ะเนี่ย ผมกลัวกับสิบล้อเหยียบไปก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ เออ เขาพูดไม่ได้ก็เดี๋ยวน้องสุชีราจะพูดเพราะน้องสุชีรานี่ เป็นครู แม้เสียเมื่อเดือนกุมภาผมเป็นตัวแทนเป็ดแก้วไปสกลนครนะครับ นี่ถ้าไม่ใช่พี่น้องเป็ดแก้วจริงๆเนี่ยมันเดินทางมันลำบากพอขายใจเนี่ย ขาดเครื่องบินหกพันกว่าบาทนะครับ อันนี้ อันนี้ก็เอามอเตอร์ไซค์มาคันเดียว ปีแล้วมาตาล่าปีนี้บอกข้อบิ๊กไบค์เลยบิ๊กไบค์ขับมาซ่องวันซ่องคืน มานอนอยู่ประจวบนะครับ มานอนรีสอร์ทญาติพี่น้องเอาเกินจุดเสียครับ
แก้วทุกท่าน คือ แหลงใต้ไม่เป็นนะคะ ต้องพูดภาษากลางค่ะ ก็ดีใจแล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากเลยค่ะ ที่ได้รู้จักกับพี่น้องเพชรแก้วนะคะ วันนี้ก็คือมาสองคนน้องกุ้งเนี่ยเป็นหลานดิฉันเป็นอาเขาก็เขาบอกว่าเขาจะมา มามอเตอร์ไซค์ก็ตกใจเหมือนกันค่ะ ก็ลุ้นว่าจะรอดไหมเหมือนอย่างที่พี่ต้นบอกว่าจะโดนสิบล้อเหยียบไหมนะคะ ก็มีบุญจริง ๆ ค่ะได้มาพบกับญาติพี่น้อง ยินดีมากเลยค่ะ ที่ได้รู้จักกับญาติพี่น้องเพชรแก้วค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
นรงนรง
ครับผมก็พ่อคนหมาครับวันนี้ผมมาจากหนองปีตั้มครับนาลุงเป็ดแก้ว วันนี้ได้มาเห็นพี่น้องกันทั้งที่เป็ดแก้วครับ ผมก็ปลื้มใจหมาครับ ผมเช็คมาเช็คมาที่หนองปีตั้มนะครับว่าเอออีจัดแก่เลยอีทำไม่เลยผมให้หนึ่งตัว แต่ว่าโอ้อ่าผมก็จัดมาเต็มอ่าก็พ่อขอบคุณหมาครับเอาวันนี้ครับ
ปีหน้าผมจะลงเป็นรายละเอียดแต่ปีนี้ผมชายกับวันนั้นมาคุณเป็ดแก้วก่อนตอนนั้นเองนะครับ เพราะว่าความเป็นมาของเป็ดแก้วเนี่ย ผมบอกข่าวๆว่าตระกูลเรามันมาจากสัวเท่าจากเมืองจีน มีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งขึ้นที่ชัยยา คือนายแย่งกับนายแย้มเป็ดแก้ว กลุ่มที่สอง ไปขึ้นที่เมืองดานัง ประเทศเวียดนามนะครับ เสร็จแล้ว ย้ายมาขึ้นที่ อำเภอผาไม้ จังหวัดจันทบุรี คือนายแผกลงกับนายหน่วยแผกแก้วท่านแล่ตามนั่งซื้อได้เลยในนั้นนะครับ ผมเขียนประวัติมาโดยย่อนะครับ โดยนายแผกลงเนี่ยเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข เป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขไปเรียนหม้อแล้วก็ปีสองพันห้าร้อยหกมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในปีสองพันเป็นเวชชาชีวะ นามสกุลเดียวกับ ฐานะพิสิทธิ์เพชรแก้วนะครับ นั่นคือความเป็นมาแต่เราจะไม่อ้างนะครับว่ากับเพชรแก้วและพิสิทธิ์หรือแต่ว่าเป็นบรรพกันมาแต่ว่าเดิมมันก็เป็นเพชรแก้วอยู่กับเราอยู่แล้ว แล้วก็คนที่ไม่ยายก็มาเป็นเป็นเวชชาชีวะนี่มีสองคน กับซ่านำคนเดิมคือนายแย้มกับนายแย้งเพชรแก้ว นะครับ อ่านี่คือความเป็นมานะครับ แล้วก็ลูกหลานได้มากันนะเป็นทวดเรานี่ก้าวคุ้งนี่ ลุงน้อมนี่ นะครับแม่พร้อมนี่ เป็นลูกหลานมา ที่ผมได้ซื้อประวัติมาเรียบร้อยแล้ว ครับขึ้นใจยา คนใจยาเป็นแก้วนี่ก็หมา แต่ผมไม่ทราบว่าใจยากันจนาดิษนี่ไปมารู้กันแบบเรือ นะครับนี่ผมยืนยันได้ตรงนี้พอผมไปอ่านในหนังเออในหนังสือสยามจดหมายเหตุ ได้กล่าวไว้ แล้วก็มันมีผิดพลาดอยู่นิดๆหน่อยๆทำไมที่ผมจะใช้คำว่าหน้านี้นะ มีลุงน้อม มีตาฟุ้ง มีลุงมนัส รัตนทองอิน ตระกูลนี้อยู่ที่กาญจนดิษฐ์แล้วก็ถวายช้างในหลวง ในหลวงพระราชทาน เรียนซาเสด็จประพาสยุโรปต้องปนอยซ้ำ เสด็จที่อเมริกานะครับทุกวันนี้เนี่ย น้องแดงก็ยังมีเรื่องนี้อยู่เป็นข้องผอ ลูกหลานตาพงก็ยังมีเรื่องนี้อยู่ นี่รับจากในหลวงเลยนะครับ แล้วก็ลูกลุงน้อมก็รับจากตรงนี้นะครับนี่ความเป็นมาเพราะฉะนั้น สุดท้ายนี้ไม่เสียเวลามากแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องไปแก้วเดี๋ยวโกเตเนี่ยกับ แต่แรกน้องจะไม่ป้อนไปรับกันมาเดี๋ยวจะมาตามลังมาครับ ผมตุกในนามเจ้าภาพทุกฐานนะครับตรงนี้ ผมกราบขอบพระคุณทั้งหมด ที่ไอ้นามมาขึ้นเวทีทั้งหมดแล้วตรงส่วนนี้เดี๋ยวปรึกษากันอีกทีว่าใครจะเป็นเจ้าภาพในปีหน้าขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณกันนี้ครับ
ครับแล้วก็นี่ความรู้สึกของพี่ต้นนะครับที่เสียสละให้งานอยู่กรุงเทพมหานครมีบ้านพักแก่เด็กหลายที่นะครับผมก็ดูแลกระทรวงแรงงานดูแลกรมธรรมเคราะห์ในอดีตดูแลบ้านราชาวดีบ้านปากเกร็ดทุกหลังนะครับ ครับขอเสียงตบมือกับยอดเงินที่พี่น้องเพชรแก้วร่วมบริจาคในครั้งนี้ครับ เลขที่ออก แปดพัน หนึ่งร้อย บาทครับ
ก็ แปดพันหนึ่งร้อย บาทในหม้อคุณสดๆเพื่อ
ครับ
ลูกหลานสองคนเนี่ย ไม่มีเศษสิบบาทอยู่ด้วย
แปดพันหนึ่งร้อยพอดีครับพี่ต้น
แปดพันหนึ่งร้อยเหรอ
ครับเพราะมันมีห้าสิบกับสี่สิบแล้วบวกสิบบาท
อ๋อ แปดพันหนึ่งร้อยถ้าขาดสี่ร้อยเนี่ยทำไงดี
นะครับ
ให้ได้แปดพันห้า หรือว่า แปดพันหนึ่งร้อย กลายเป็นแปดหนึ่งศูนย์
เขาบอกว่าขึ้นต้นไม้ต้องขึ้นให้สุดยอด สร้างวิหารมณฑปก็ต้องสร้างให้สุดยอด ทำบุญก็ต้องทำบุญให้สุดยอดนะครับผมไม่กล้าที่จะล้ำหน้าพี่ต้นนะครับพี่ต้นบริจาคไปแล้วห้าร้อยผมก็ห้าร้อยจริงๆแล้วทีแรกอะผมจะตั้งเป้าไว้พันหนึ่งกลัวไปเกทับพี่ชายผม
ไม่
พี่ชายทุกๆคน
คือจะให้มาไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับไม่จำเป็นนะคุณก้อนะครับ
นะครับตอนนี้แปดพันหนึ่ง
ให้หนึ่งก็ได้
ใครต่อให้ครบ เก้าพัน ผมให้อีก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งหมื่น บาทครับ
อ้าวบอกเลยก็บอกเลย
ขาดอีกเก้าร้อยบาทครับ
ครับ
เป็นเก้าพัน
ไอ้แปดหนึ่งศูนย์เนี่ยไว้พรุ่งนี้วันหวยออกเข้าวันที่สองซึ่งวันในงานก็ไม่ออกกันหวย
นะครับ
นะครับแปดหนึ่งแปดพันหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
ท่านใดเพิ่มอีกเก้าร้อยบาทเป็น เก้าพัน ผมจะต่อยอดให้อีก หนึ่งพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่น บาทถ้วนครับ
อ้าวขอเรียกรับบริจาคไปเก้าร้อยครับเก้าร้อยจะได้ถึงหมื่น อ่ะ อ้าวบอกมาเลยบอกมาเลยส่งมาหน้าเวทีเลยครับ
ครับ
ส่งมาหน้าเวทีเลย
นับมาให้ได้เก้าร้อย
รับ ส่งมาส่งมา อ่ะมาแล้วหนึ่งพันบาท
อ่าหนึ่งพันบาท
อ่าตอนนี้เก้าพัน เก้าพันเท่าไหร่นะเก้าพันหนึ่งร้อย
เก้าพันหนึ่งร้อย
เก้าพันหนึ่งร้อย อ่า
พี่น้องครับ
โอ้โห
อ้าว
มาแบบสั่นมาเลยเจ้า
อ้าวนั่นก็เกินแล้วครับเดี๋ยวผมให้หลานอีกคนหนึ่ง
เออ เนี่ยอ้าวมามาโอเคของใครเนี่ยบอกด้วยนะ
ไอ้หนูขึ้นมานี่ลุกขึ้นมานี่แล้วขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาบนขึ้นมาบน
ขึ้นมาด้วยขึ้นมาด้วย อามา
อันนี้หนึ่งพันสองพันสามพัน
อ่า
อ่าเป็นสามพัน
อ่าสามพัน
เป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยบาท
อ่านี่อีก
หนึ่งหมื่นสองร้อยบาทหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นพันสองร้อยบาทเอามาอีกแล้ว
เอาถุงพลาสติกมาไหมครับ
ขอให้เป็น
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
นี่แหละ น้ำ อ่า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
พี่เชื่อไหมนี่น้ำใจเพชรแก้วนะเนี่ย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง
รับจากข้างล่างเนี่ยได้แปดพันป่าพอประกาศขึ้นมามีแบงค์พันอีกสามใบ
ใช่ พี่
เนี่ย
ทุกหยาดเหงื่อน้องเต้นไปทุกโต๊ะ
นั่นดิ ทุกโต๊ะเลย
ไม่เคยอายพี่น้องเพชรแก้วสักนิดเดียว
แล้วผมก็คิดว่า นี่เป็นความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องเพชรแก้วทั้งนั้นและมีน้ำใจมอบให้กับเด็กน้อยอายุสามขวบกับห้าขวบถูกไหม
ครับ ครับผม
เออ เป็นกำพร้า เจ๊ปูอยู่ตรงนี้ก็ซาบซึ้งใจนะครับ
ครับผมไปบ้านมาแล้ว
อ่า
นะครับพี่ปูเป็นคนดูแลเด็กสองคนนี้
เป็นความเป็นความยากลำบากของพี่น้อง
แล้วก็ ป้าพี่ปูก็นอนเตียงใช่ไหมอีกคนหนึ่งแต่พี่ปูดูแลได้
เออ เออ คุณ คุณลุงเจ้าภาพก็บอกว่าเพชรรักก็มาร่วมเพชรรักก็เป็นเจ้าของงานด้วยในวันนี้
เพชรตัดเพชรครับ
ครับเพชรรักกับเพชรแก้วบวกกันเป็นเจ้าภาพนะครับต้องกราบขอประทานอภัยอย่างยิ่งนะครับ
แต่แต่ลูกเขาเกทับ เพชรตัดเพชร เพชรรัก
เพชรรักเพชรรักเฉยๆใช่ไหม
นะครับ
เอาเป็นเพชรรักไม่ได้นะ
ก็เพชรตัดเพชร
เพชรเพชรรักเพชรรัก
พ่อที่ฉันกล้าเนี่ย
เพชรรักบวกเพชรแก้ว
เอาเพชรรักมาตัดเพชรแก้วนะ
ตกลง ตกลงยอด
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ
โอเคเอามอบไปตรงนี้เดี๋ยวถ่ายรูปเป็นหลักฐาน
เอาครับถ่ายรูป
อ่ะคุณต้อง อ่า เป็นพยานให้ด้วยนะครับแล้วทุกทุกคน
อ่าสื่อมวลชนสื่อมวลชน
ทุกคนเป็นเจ้าภาพมอบ ให้กับ เออเอาเอาเอาออกมาออกมาออกมา อ่ารับอย่างเงี้ยรับอย่างเงี้ยให้เห็นถ่ายให้เห็นเลย คิดว่าเงินแม้แต่หมื่นกว่าบาทนี้นะครับ มันน่าจะต่อยอดเป็นประโยชน์กับคน ที่ลำบากนะครับ
ตบมือดังๆนะครับ
เอาผมกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเดี๋ยวสนุกกันต่อเดี๋ยวจะไม่ต่อเนื่องนะครับขอบคุณมากครับสำหรับผู้บริจาคครับขอบคุณครับ
ลองแค่สักทีเจ้าได้ใจ รักกับพี่เราแน่ ถ้าหากไม่รอจะขอแม่ให้เป็นคนแม่ ให้เป็นแฟน